ค่ะ สวัสดีนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปของแม่หมอ มาที่ช่องของแม่หมอหมอทิพย์ปณิชานะคะ แม่หมอห่างหายจากการอัดคลิปไปนาน นี้เป็นการอัดคลิปแบบงานอดิเรกนะ แม่หมอทำคลิปนี้เป็นงานอดิเรก อาจจะอัดคลิปมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันช้านิดนึง ก็ขออภัยแม่หมอด้วยนะ วันนี้แม่หมอว่างแล้วมาอัดคลิป เป็นคลิปรายอาทิตย์นะคะ เริ่มจากวันอาทิตย์เป็นวันแรก แม่หมอจะเปิดไพ่ในเรื่องการงานการเงินความรักของคนที่เกิดวันอาทิตย์ และแม่หมอจะทำคลิปให้ครบทั้งหมดเจ็ดวันนะ เริ่มจากวันอาทิตย์ก่อนนะคะ เอ่อ กองไพ่ที่แม่หมอได้ทำขึ้นคือกองไพ่ของ Golden Art The Tarot แม่หมอจะทำการสับไพ่และเปิดไพ่และอธิบายตามหัวข้อของเรื่องการงานการเงินความรักให้เพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปของแม่หมอคลิปนี้ ขอให้เพื่อนๆที่ชมคลิปนี้ตั้งจิตอธิษฐาน การเปิดไพ่การดูไพ่ครั้งนี้มีผลระยะตั้งแต่เพื่อนๆเข้ามาดูคลิปเป็นครั้งแรกจนถึงสามเดือนและหกเดือนนะคะ ค่ะเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้แล้ว ฟังได้เลยค่ะ ค่ะผู้ที่เลือกไพ่วันอาทิตย์นะคะ แม่หมอจะทำการเปิดไพ่ให้นะคะ ซึ่งการเปิดไพ่มีผลตั้งแต่วันที่เพื่อนๆเข้ามารับชมคลิปนี้สามเดือนถึงหกเดือนนะคะ ดูเป็นไกด์ไลน์ดูแบบขำๆอย่าไปจริงจังกับซีเรียสนะคะ ในคนที่เกิดวันอาทิตย์เกี่ยวกับการงานนะคะ ไพ่ใบแรก ห้าถ้วย ใบที่สอง เจ็ดไม้เท้า ใบที่สาม ห้าไม้เท้า ใบที่สี่ อัศวินถือดาบ และใบที่ห้า ราชินีถือไม้เท้า แม่หมอต้องบอกว่าสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ช่วงนี้คนที่เกิดวันอาทิตย์ การงานของคุณ แม่หมอมองแล้ว เหนื่อยมากๆเนาะคนที่เกิดวันอาทิตย์ ตามหลักแล้วทาง คนที่เกิดวันอาทิตย์เนี้ยโดยพื้นฐานของระบบดวงดาวนะแม่หมอต้องบอกว่า คนที่เกิดวันอาทิตย์ จะเป็นคนที่ ต้องทำงานหนัก เปรียบดังพระอาทิตย์ดวงไฟ ทั้งดวงร้อนทั้งดวง แต่ว่ายังต้องคอยส่องแสงสว่างให้ดาวดวงอื่นๆเพื่อจะให้หมุนรอบจักรวาลได้ ดังนั้นคนที่เกิดวันอาทิตย์ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้ แม่หมอต้องบอกว่าเพียงหลับตาลงแล้วนึกถึงพระอาทิตย์ ที่ดวงเป็นไฟทั้งดวงร้อนก็ร้อน แต่ยังต้องคอยส่องแสงสว่างให้ความอบอุ่น แก่ดาวดวงอื่นๆที่หมุนโคจรรอบดวงอาทิตย์ ดังนั้นคนที่เกิดดวงอาทิตย์ เมื่อเปรียบเทียบกับระบบพลังงานแม่หมอต้องบอกว่าคุณจะเป็นคนที่ ทำงานอะไรก็แล้วแต่ คุณจะทำงานเต็มที่ ทำด้วยความเข้มแข็งอดทนสูง ไม่ย่อท้อต่อปัญหาอุปสรรค แต่คนที่เกิดวันอาทิตย์ มักจะทำคุณใครไม่ขึ้น เช่น เราเคยช่วยเขาสิบหน และมีหนหนึ่งเราไม่ได้ช่วยเหลือเขา คนคนนั้นเขาก็จะจำในสิ่งที่เราไม่ได้ช่วยเหลือเขาเท่านั้นเอง นะ คนเกิดวันอาทิตย์เรียกว่า เป็นคนที่ ทำความดี แต่ไม่ค่อยได้รับผลตอบแทนกลับมา แต่แม่หมอต้องขอเป็นกำลังใจให้ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในเรื่องการงานนะคะ จากไพ่ที่แม่หมอเลือก แสดงให้เห็นว่า ในขณะนี้คนที่เกิดวันอาทิตย์ รู้สึกเบื่อหน่ายกับงานที่เราทำอยู่ รู้สึกเหน็ดเหนื่อย เมื่อยล้า ซึมเศร้า ห้าถ้วยเกิดขึ้น เหมือนเราทำงานตรงเนี้ย เราอาจจะรู้สึกงานมันน่าเบื่อ เบื่อคนรอบข้าง เบื่อเจ้านาย เบื่อคนรอบข้าง แต่ก็ เมื่อมีไพ่ใบที่สองเสริมเข้ามา คือไพ่ของเจ็ดไม้เท้า ต้องบอกว่าคนที่เกิดวันอาทิตย์ คุณเป็นคนที่สู้งานมากๆ ไม่ยอมย่อท้อกับปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เข้ามา ซึ่งงานตอนนี้ ต้องบอกว่าคนที่เกิดวันอาทิตย์งาน ของคุณ หากทำงานกิจการของตัวเองก็มักจะเจอปัญหาอุปสรรค หรือว่าหากทำงานที่อยู่กับองค์กร กับงานส่วนรวมที่มีคนหมู่มาก ก็อาจจะมีปัญหากับเจ้านาย หรือมีอุปสรรคมากมายที่เราต้องแก้ไข แต่เมื่อไพ่สองใบนี้มารวมกัน เขาบอกว่า คุณคนที่เกิดวันอาทิตย์ คุณจะผ่านปัญหาอุปสรรคเหล่านี้ไปได้นะ เพราะคุณเป็นคนที่มีความเข้มแข็งอดทนสูง มีความเฉลียวฉลาด ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคปัญหา คุณจะผ่านปัญหาอุปสรรคตรงนี้ไปได้ด้วยดี คุณจะได้มีการริเริ่มงานใหม่หรือมีโครงการใหม่ๆ หากคุณรู้สึกเบื่อเหนื่อยหน่ายกับงานที่ทำอยู่ในปัจจุบัน ต่อไปในอนาคตอนาคตข้างหน้า คุณจะได้มีการริเริ่มโครงการใหม่ หรืองานใหม่ที่ได้รับมอบหมายจากเจ้านาย ให้คุณได้ทำและคุณก็จะสามารถผ่านไปได้ แก้ปัญหาอุปสรรคต่างๆเหล่านี้ไปได้ด้วยดีไพ่ดาบแสดงให้ถึงว่าคุณเป็นคนที่จริงจังกับงาน มีความตั้งใจในการทำงาน มีความกระตือรือร้นในงาน แต่ด้วยปัญหาอุปสรรคที่เข้ามามากมาย หากคุณทำงานกับคนหมู่มาก ตอนนี้คนวันอาทิตย์เกิดความเหนื่อยล้า อ่อนเพลีย เครียดกับงาน เบื่อกับคนรอบข้างนะ แต่แม่หมอต้องบอกว่าเมื่อเวลานั้นมาถึงปัญหาอุปสรรคตรงนี้จะผ่าน จะผ่านไปได้ด้วยดี คนที่เกิดวันอาทิตย์ สรุปสุดท้าย เมื่อ เมื่อถึงเวลานั้น คุณจะมานั่งสวยๆ เป็นราชินีถือไม้เท้าเห็นไหม แม่หมอต้องบอกได้เลย เพราะว่าคุณเหนื่อยหนักต่อสู้กับงานมามาก และคุณเป็นคนที่ตั้งใจทำงาน ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค เดี๋ยวการงานการเงินของคุณจะเป็นผลสำเร็จนะคะ แม่หมอขอเป็นกำลังใจให้นะ และจะเปิดช่องการเงินต่อไปเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ มาที่ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในช่องของการเงินนะคะคลิปที่ผ่านมาแม่หมอได้อธิบายในเรื่องของการงานสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ คลิปนี้เป็นคลิปการเงินของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ซึ่งแม่หมอจะทำการสับไพ่และเลือกไพ่ให้แก่เพื่อนๆ และแม่หมอจะอธิบายตามหน้าไพ่นะคะ ขอให้เพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ ฟังเพื่อเป็นแนวทาง ฟังเพื่อเป็นไกด์ไลน์ อย่าไปใช้ในในการตัดสินชีวิตประจำวันนะคะ ให้เพื่อนๆดูเพื่อความบันเทิง เพื่อความสนุกเท่านั้นนะ แม่หมอเพียงเป็นสื่อกลางในการอ่านไพ่ ซึ่งการอ่านไพ่อาจจะตรงกับใครก็ได้หรือไม่ตรงกับใครก็ได้ เพราะแม่หมอเปิดไพ่โดยรวมนะคะจ้ะใบแรกแม่หมอเปิดได้ เก้าดาบ ใบที่สอง The High Priestess ใบที่สาม เจ็ดถ้วย ใบที่สี่ หนึ่งดาบ ใบที่ห้า ราชินีถือถ้วย แม่หมอต้องบอกก่อนเลยว่า การเงินของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ที่ผ่านมาเนี่ย การงานของคนวันอาทิตย์คือ เหน็ดเหนื่อยจากการทำงาน เหมือนว่าเบื่อเหน็ดเหนื่อยกับหัวหน้าเจ้านายที่ผ่านมา แต่พอมาช่องการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์ ต้องบอกว่า มีความ คล้องจองกันมากนะ คนที่เกิดวันอาทิตย์ในช่วงระยะนี้ คือในช่วงที่แม่หมอเปิดคลิปนี้ ของคลิปนี้เปิดขึ้นในเดือนของเดือนตุลา ซึ่งแม่หมอคิดว่า การเงินของคนที่เกิดวันอาทิตย์ กลางคืนคุณอาจจะนอนฝันร้ายเนาะ วิตกกังวลคิดมาก นอนไม่หลับ ตื่นขึ้นมากลางดึกก็คิด การเงินของเราจะหมุนทันไหมเนี่ย จะพอเพียงไหมเนี่ย ถึงคนที่เกิดวันอาทิตย์อาจจะมีเงินเก็บเงินสต็อกไว้ แต่ว่า จาก การทำงานของเราเงินที่จับจ่ายออกไป มากกว่าที่จะ มีรายรับเข้ามาทำให้คน เกิดวันอาทิตย์ รู้สึกวิตกกังวลเครียดกลางคืนนอนไม่หลับว่างั้น นะ และก็การเงินของคนที่เกิดวันอาทิตย์แม่หมอบอกว่า ถ้าการเงินของคุณได้มาโดยการ ทำงานที่มีรับลมคมในนิดนึง เช่นทำงานสีเทาๆนะ งานกลางคืน เพราะว่า The High Priestess นี่เป็นเป็นเงา เขาเรียกว่าเป็นเงา หรือว่าเป็นผู้หญิงกลางคืน แต่ถ้าผู้ชายที่เข้ามาดูคลิปนี้คุณก็อาจจะทำงานที่เกี่ยวกับ งานกลางคืน งานสีเทาๆหรืออะไรการเงินของคุณเนี่ยเข้ามา แต่ช่วงเนี้ย ดวงของคุณเนี่ยเป็นคนที่มีแรงพลังงานอุปถัมภ์ค้ำชู คุณจะได้รับของถูกใจโดยการ ได้ไพ่ของเจ็ดถ้วยเสริมเข้ามาเห็นไหม มีรูป ผู้หญิงยืนอยู่ คุณก็มอง ทรัพย์สินเงินทองอยู่อย่างนี้ แสดงว่าคนที่เกิดวันอาทิตย์ช่วงนี้ คุณจะมีโชคลาภการเงินของคุณเนี่ยน่าจะเป็นได้ของที่ถูกใช้ได้สิ่งของมีคนมามอบให้ มีคน รักใคร่เมตตาสงสารเอ็นดูคุณ มามาเยี่ยมมาหา และมีของติดไม้ติดมือมาฝาก แล้วการเงินของคุณเนี่ย ที่จะได้ส่วนมากหากทำงานเกี่ยวกับงาน ทางด้านสีเทา งานที่เปิดเผยไม่ได้การเงินการงานของคุณจะดีนะ จากการที่คุณเนี่ย ต่อสู้ดิ้นรนฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆได้เสริมด้วยไพ่หนึ่งดาบ คุณเป็นคนที่ไม่ย่อท้อต่อปัญหาอุปสรรคคนที่เกิดวันอาทิตย์คุณมีความมั่นคงทางอารมณ์เด็ดเดี่ยวปัญหาเข้ามาทุกอย่างคุณพร้อมจะสู้และคนที่เกิดวันอาทิตย์แม่หมอต้องบอกว่า คุณสู้ได้ทุกงานเพราะเนื่องจากคนวันอาทิตย์มีจิตใจที่เข้มแข็งอดทนสูง มีความเป็นผู้นำหากอยู่ในครอบครัวคุณก็ต้องเป็นผู้นำของครอบครัวถ้าคุณเป็น ผู้หญิงที่เข้ามาดูคลิปของแม่หมอคลิปนี้แล้วคุณเกิดวันอาทิตย์ คุณมีสามีจริงแต่คุณต้องเป็นคนจัดการทุกอย่างภายในบ้านเป็นคนดูแลลูกทำงานทุกอย่างในบ้าน หาก คนที่เป็นผู้ชายแล้วเข้ามาดูคลิปนี้แม่หมอต้องบอกว่า คุณต้องทำงานเหมือนงานทุกอย่างที่ผู้หญิงทำแต่คุณก็ต้องทำได้เหมือนที่ผู้หญิงทำได้ทุกอย่างเหมือนกัน สำหรับคุณผู้ชายที่เข้ามาดูคลิปนี้ของแม่หมอแม่หมอต้องบอกอย่างนี้นะ เสร็จแล้วไพ่สรุปใบสุดท้ายคือ ไพ่ถือถ้วยต้องบอกว่า คนวันอาทิตย์จากการที่การเงินของเราเนี่ยมีปัญหาความ ทุกข์ความเครียดกลางคืนนอนไม่หลับแล้วกันหมุนเงินไม่ทันมั่งอะไรมั่ง แต่ว่าโดยการที่เราเนี่ยเป็นคนต่อสู้เข้มแข็งอดทนสูงไม่ยอมย่อท้อต่อปัญหาอุปสรรคต่างๆ การเงินของเรา จะดีขึ้นจะมีผลตั้งแต่ วันที่ดูคลิปของแม่หมอนี้ภายในสามเดือนถึงหกเดือนดวงของคุณการเงินของคุณจะขยับดีขึ้นนะดังภาพนี้ ราชินีนั่งเฉยๆถือถ้วยดูแบบสวยๆเท่ๆหล่อๆว่างั้น การเงินของคุณจะขยับดีขึ้นคุณจะมีโชคมีลาภนะเสริมด้วยใบนี้มีการอุปถัมภ์ค้ำชูจากคนที่รักใคร่เอ็นดูคุณหรือว่าดวงคุณเนี่ยจะมีของฝากมีคนนำของมีค่าทรัพย์สินเงินทองที่คุณพึงปรารถนาพอใจมาให้ แต่แม่หมอบอกว่า ดวงคุณจะมีโชคลาภลอยนะ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะซื้อลอตเตอรี่ไว้ <laughs> เพราะแม่หมอสนับสนุนในการซื้อลอตเตอรี่ <laughs> มันได้เงินเป็นกอบเป็นกำถ้าหากได้ขึ้นมาแม่หมอต้องบอกว่าดวงคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยไพ่ที่ขึ้นเนี่ย คือดวง การเงินในการเสี่ยงโชคของคุณมา แต่ <laughs> อย่าไปซื้อจนหมดตัวนะซื้อแต่พอประมาณพอ นะแม่หมอก็ขอเป็นกำลังใจนะคะคนที่เข้ามา รับชมคลิป ของคนที่เกิดวันอาทิตย์คุณจะมีโชคลาภการเงินในเรื่องเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง และจะมี คนที่เมตตาสงสารนำเงินมาให้นำสิ่งของมาให้ด้วยความเอ็นดูความรักใคร่อะไรประมาณนี้ นะแม่หมอเป็นกำลังใจให้คนที่เกิดวันอาทิตย์ขอให้มีโชคลาภขอให้ร่ำรวย จนถึง สิ้นปีก็ขอให้ สิ่งที่คุณปรารถนา ในเรื่องการเงินสมหวังเข้ามาทุกๆอย่างด้วยนะ มารับชมคลิปต่อไปในเรื่องของความรักของคนที่เกิดวันอาทิตย์ต่อไปได้เลยจ้าค่ะ สวัสดีนะคะ เข้ามาในคนที่เกิดวันอาทิตย์ในช่องของความรัก ซึ่งแม่หมอเนี่ยเปิดไพ่ของ Golden Tarot แม่หมอจะทำการสับไพ่และเลือกไพ่ให้ แม่หมอเป็นตัวแทนสื่อกลางในการอ่านหน้าไพ่ของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ไพ่ยิปซีนี้เป็นศาสตร์ที่มีความขลังของมันในตัวอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นพลังงานของไพ่โดยที่ผ่านแม่หมอเป็นสื่อกลางอธิษฐานจิต ให้แก่ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ขอให้ไพ่ความรักออกมาลักษณะยังไง ขอให้แม่หมอ อ่ามีเซนส์มีสื่อกลางให้ตรงกับผู้ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของแม่หมอ และขอเป็นกำลังใจให้ให้ทุก คนที่ มีปัญหาความรักหรือความรัก รู้สึก ไม่เป็นดังที่เราพึงประสงค์ขอให้ผ่านไปได้ในทุกๆทุกคนนะคะ ค่ะแม่หมอทำการเลือกไพ่ไว้ให้ทั้งหมดห้าใบ ใบแรก สามถ้วยนะ ใบแรกเปิดไพ่มาสวยเลยนะแม่หมอว่า ใบที่สอง แปดเหรียญ ใบที่สาม หนึ่งไม้เท้า แม่หมอต้องบอกว่าคนที่เกิดวันอาทิตย์เป็นคนที่รักใครแล้วรักจริง ส่วนมากจะไม่ลวนเลจิตใจแน่วแน่มั่นคง แต่ถ้าหาก ตัดสินใจว่า เออฉันไม่เอาแล้วนะ ฉันไม่ต้องการเธอแล้วนะ คนวันอาทิตย์ก็จะเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวมาก ในทำนองว่า ถ้าไม่รักแล้วก็ไม่อยากจะหันกลับไปมองอีกอะไรประมาณนี้แม่หมอขอบอกไว้เลย คนที่เกิดวันอาทิตย์ เพราะเธอจะเป็นคนที่จิตใจเข้มแข็งมาก หาก ใบแรกที่แม่หมอเปิดได้ไพ่สามถ้วย ต้องบอกว่าคนที่เกิดวันอาทิตย์ดีใจด้วยนะ ความรักของคนที่เกิดวันอาทิตย์ที่เข้ามาชมคลิปของแม่หมอวันนี้ คุณจะมี มีงานเฉลิมฉลอง เห็นไหม ภาพผู้หญิงคนนี้ถือถ้วย กำลังเฉลิมฉลองกันอย่างมีความสุข หรืออาจจะตัวคุณเนี่ยอาจจะได้เดินทาง เดินทางแล้วไปเจอกับคนรัก นะ ซึ่ง เสริมด้วยไพ่ไม้เท้านี้ หากคนรักของคนที่เกิดวันอาทิตย์อยู่ห่างไกลกัน หรือว่าขาดการติดต่อสื่อสารกันนะยืนมองอยู่ห่างๆ คนที่คุณรักเนี่ยเขาจะกลับมาติดต่อสื่อสารกับคุณ เขาจะกลับมาติดต่อสื่อสารกับคุณนะ ซึ่งคนที่เกิดวันอาทิตย์ในเรื่องของความรัก ต้องบอกว่า คุณเป็นคนที่ไม่ชอบพึ่งพาใครน่ะ หมายถึงว่าทำอะไรด้วยตัวเอง สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตัวเอง มีความมัธยัสถ์อดออม ขยันขันแข็ง สู้งานทำทุกงานนี่ไหม เห็นช่างคนนี้ไหม นั่งผลิตเหรียญของตัวเอง ไม่ต้องพึ่งใคร สามารถเลี้ยงตัวเองได้ ทำด้วยตัวเองได้ ถ้าไพ่แบบลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นแม่หมอต้องบอกว่า อาจจะตรงกับก็ได้หรือไม่ตรงก็ได้ หากคนที่มีเซนส์ตรงกับแม่หมอเข้ามาชมคลิปนี้ แม่หมอก็ต้องดีใจด้วยนะ เพราะคุณเป็นผู้หญิงที่เก่งมากๆ The Chariot เกิดขึ้น เห็นไหมคะ คุณเป็นผู้หญิงที่เหมือนแม่ทัพคอยสั่งการ แต่ถ้าผ้าไพ่ Chariot เกิดขึ้นแม่หมอต้องบอกว่า คุณเป็นคนแข็งนอกอ่อนในนะ ภายนอกคุณจะดูเข้มแข็ง ไม่ง้อไม่สนใจ มาก็มา ติดต่อก็ติดต่อ จะไม่คุยไม่ติดต่อก็ไม่เป็นไร ฉันเลี้ยงตัวเองได้ ฉันเข้มแข็ง ฉันสามารถดูแลตัวเองได้นะ ดราม่าอีกแล้วแม่หมอ <laughs> เพราะคุณเป็นคนที่ เข้มแข็งอดทน มีความกระตือรือร้นในการทำงานนะ แต่ว่าที่ไพ่ลักษณะนี้เกิดขึ้นแม่หมอต้องบอกว่า เมื่อถึงเวลามีไพ่ The World ตัวนี้มันเหมือนถึงว่าเมื่อเวลาหมุนมันก็ต้องวนเป็นวงกลมกลับมาเจอกัน ซึ่งคุณกับคู่ของคุณจะกลับมา ความสุขรื่นเริง ความสมบูรณ์ของครอบครัว หรือว่าคนที่คุณรักจะกลับมา แม่หมอต้องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ขอให้คุณสมหวังในเรื่องของความรักนะ แล้วก็แม่หมอต้องขอให้ทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ดูไว้เป็นไกด์ไลน์ ดูไว้แบบขำๆ ดูไว้เป็นความบันเทิง อย่าไปจริงจังซีเรียส สำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ แม่หมอดูให้ครบแล้วนะคะ สำหรับเรื่องการงาน การเงินความรัก แม่หมอจะทำการเปิดไพ่และอ่านไพ่เป็นตัวแทนสื่อกลางในผู้ที่เกิดวันจันทร์ในคลิปต่อไปนะคะ ค่ะ แม่หมอต้องขอจบคลิปผู้ที่เกิดวันอาทิตย์แค่นี้นะคะ มีความสุขกันทุกๆคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ